สวัสดีค่ะ พบกับช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ แล้วก็ได้ไปเลือกตั้งมาแล้วนะคะ บ้านเราอยู่จังหวัดนนทบุรีค่ะ นนทบุรีมีทั้งหมด แปด เขตนะคะ พื้นที่ทั้งหมดเป็นสีส้มหมดเลยค่ะ ได้ครบทุกเขตเลยนะคะ นี่ ดูแต่ละต้น ตอนประมาณสักสามวันสี่วันที่แล้วนะคะ เราก็ไปดู บอนสีที่ยุบตัวเหลือแต่กระถางกับดินนะคะ มาวันนี้ผ่านไปเราก็ไปดูอีกทีนึงนะคะ เป็นยังไงบ้าง ฝนก็ตกเกือบทุกวันค่ะ เนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ บอนสียุบตัว ฝนตกมา สามสี่ วันติดนะคะ เราก็ไม่ได้ไปดูค่ะ อาศัยน้ำฝนในการลดไปเรียบร้อยนะคะ นี่ดู อันนี้งามวงวานใบใหญ่ค่ะ พาเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ นี่ชายชนกัดสีสวยเลยจ้า ตอนแรกสีเป็นแบบนี้นะคะ เลี้ยงๆไปสีแดงก็เริ่มมาป้ายมาเลยค่ะ พร้อมกับผงสุวรรณนะคะ ใบใหญ่ๆ พุ่มใหญ่ๆ กอใหญ่ค่ะ นี่กระถางเดียวนะ กระถางเดียวอ่ะ ได้พุ่มใหญ่เลยเขาแตกหน่อดีมากนะ หงสุวรรณ อันนี้พรหมฤาษีค่ะ วางไว้เฉยๆ ก็ ก็งอกค่ะ ไม่ได้ปลูกค่ะ ฝากกระถางนี้ไว้แล้วเขางามเอง อันนี้ก็เป็นบอนสีเมืองเกราะเกตค่ะ จากสวนอาจารย์ปอ เขาเพิ่งแตกขึ้นมานะคะ มันก็จะมีบ้างนะ คนที่เลี้ยงบอนสีอ่ะ ถึงเวลาเขาจะยุบตัวเขาก็ยุบ เราก็ห้ามเขาไม่ได้เนาะ บางต้นก็ไม่ได้ยุบ เดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาค่ะ นี่แวะดูอันนี้ก่อนระหว่างทาง บอนสีอีเหนา ปลูกลงดินเลย เราชอบ เอ่อ ปลูกฝากกระถางค่ะ มีต้นอะไรแล้วก็ฝากเอาไว้ดีกว่าทิ้งนะคะ นี่ก็เอาดินมาเททิ้งเอาไว้งอกขึ้นมาเอง แก้วสารพัดนึกหรือแก้วหน้าม้า ถ้าเราเอาดินไปทิ้งที่อื่นเนี่ย เวลามีต้นอะไรที่มันยุบตัวไปอ่ะ เราก็เหมือนกับทิ้งเขาไปเลย แต่ถ้าเราทิ้งตามกระถางเนี่ยเดี๋ยวเขาจะงอกขึ้นมา เนี่ย อันนี้ก็เริ่มแตกขึ้นมาแล้ว เขาก็ยุบตัวไม่นานนะ มีตั้งแต่หนึ่งเดือนถึงสองเดือน บางกระถางสามเดือนจนลืมไปแล้วอะว่ามันคือต้นอะไร แต่เราก็ไม่ทิ้งนะ เพื่อนๆอย่าทิ้งแล้วกัน ถ้ามันมีแต่กระถางเนี่ยเราก็ เอามารวมไว้เก็บไว้ที่ใดที่หนึ่ง เพราะเหลือแต่กระถางมันก็ไม่สวย มันเหมือนต้นไม้ตาย เนี่ย อันนี้เราก็มาแอบเอาไว้ วางไว้สองกระถางอะ ตอนนั้นมันไม่มี ไม่มีอะไรนะ ไม่มีต้น มันยุบตัวเหลือแต่ดินมันไม่สวย เราก็เลยมาแอบเอาไว้บนต้นไม้นี้ แล้วเขาก็แตกขึ้นมาแล้วค่ะ ส่วน ต้นตรงนี้นะคะ เขาไม่ได้ยุบเราก็เอามาวางตั้งไว้ดูสวยๆ ก็มีความสุขค่ะ เช้ามาก็เดินดูต้นไม้ ถ้าเราปล่อยตัวเราเองอยู่นิ่งๆเฉยๆเราก็จะเหงาเนาะ เนี่ยเราถึงตั้งชื่อช่องสวนไม้คลายเหงาค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้เราก็มีเยอะอยู่นะ จัดเปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ จะได้ไม่เบื่อ นี่ค่ะ สามวันจากที่เป็นเขี้ยวตอนนั้น ใครที่เคยดูคลิปเราเนาะ เมื่อประมาณสามวันที่แล้วอะ เขาแตกมาเป็นใบแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันไวมากเลยนะ บทที่เขาจะแตกขึ้นมาเนี่ย พอเขาเป็นเขี้ยวแบบเนี้ย สามวันน่ะ เขาจะกางเป็นใบทันทีเลย ซึ่งไวมาก นี่ก็ล่องรอยใส่ปุ๋ยออสโมโคสไว้ อันนี้ก็จะกางใบแล้วค่ะ ตอนแรกเราก็วิตกเนาะว่ากลัวจะเน่า เห็นบางช่องเขาบอกว่าถ้ารดน้ำทุกวันหัวจะเน่า เราก็รดทุกวันน่ะ เราใช้สายยางรด เราก็รดทีเดียวไปเลยทุกกระถาง ไม่ได้เลือกกระถางเนาะ ดินแฉะตลอด เขาก็งอกหมดนะ ยังไม่มีตายเลยค่ะ จะเปียกจะแห้งก็ ขึ้นหมดอะ งอกหมดไม่มีเน่า อ่ะ เราก็มาแวะดูชายชนเขียวปีค่ะ เราเอาชายชนเขียวไปผ่าหัว หวังว่าเขาจะป้าย เขาไม่ป้ายเลยนะคะ แม่เขียวปีลูกก็เขียว เขาก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะนี่ เพื่อนๆเห็นไหมลายเขา เราจับรวมเลยค่ะ ทำเป็นฟอร์มกอ สวยๆเนาะ คนบ้าต้นไม้อะ ขนาดใบเขียวปีไม่มีลายอะไรเขาก็สวย ไม่มีป้ายก็สวยอะ ดูไม่เบื่อค่ะ ดูได้ทุกวัน นี่ สีใบที่แตกต่าง ลายใบที่ไม่ซ้ำกัน มีเพื่อนๆถามเข้ามาว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรต้นไม้ถึงงามนะคะ นี่ค่ะ ใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ สูตรเสมอ สิบสาม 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 ค่ะ ใช้นานได้ถึงสามเดือนนะคะ เป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะ ไม่ต้องใส่บ่อย สามเดือนใส่ครั้งหนึ่งนะคะ ใครไม่ค่อยมีเวลาแนะนำปุ๋ยนี้เลยค่ะ ถูกกับต้นไม้ดีค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าใส่โดนต้นแล้วเขาจะเน่านะคะ เขาเป็นปุ๋ยที่ออกแบบมาสำหรับบอนสีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย